หนึ่งความคิดนี้ค่ะ จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จแบบพุ่งทะยานและรวดเร็วที่สุดเลยนะคะ ครูปูนใช้หลักคิดนี้นะคะ บอกกับตัวเองค่ะ บอกกับจิตใต้สำนึกของตัวเองว่า เวลาที่เราเจอเรื่องราวที่ไม่ดีต่อใจ เรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกมีความทุกข์ ไม่สบายใจเนี่ย ครูปูนใช้ mindset นี้ค่ะ คำว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ให้เราใช้คำพูดเนี้ยซ้ำๆบ่อยๆกับตัวเรา มันจะทำให้พลังใจภายในของเราเนี่ยมีความสุข มันจะทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้น จริงๆนะ ครูปูนใช้คำนี้บอกกับตัวเอง สั่งจิตใต้สำนึกตัวเอง ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แล้วครูปูนรู้สึกว่า มันดีขึ้นจริงๆนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าพลังคำพูดที่เราเปล่งวาจาออกมาเนี่ย มันสะท้อนออกไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็สะท้อนย้อนกลับเข้ามาสู่ชีวิตเรา จริงๆนะ ครูปูนใช้คำพูดเนี้ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นน่ะ มันจะทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยน เขาเรียกว่าพลิกจากสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ครูปูนอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ วันนี้ของเรามีเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น อย่าให้ความทุกข์ความเศร้ามาเกาะกินหัวใจของเรา ไปตลอดทั้งวัน มันจะทำให้เราเนี่ยโชคไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นค่ะ ปรับจิตปรับใจของเราแค่นิดเดียว รับรองค่ะว่าชีวิตคุณมีความสุขประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วว่องไวแน่นอนนะคะ ถ้าหากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วคุณรู้สึกได้กำลังใจ คุณรู้สึกมีพลังพลังใจขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทั่วโลกได้เลยนะคะ ครูปูนอนุญาต และวันนี้ครูปูนขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุข โชคดี สุขภาพแข็งแรง เงินเข้านะคะ มีความสุข จริงๆนะ มาให้ด้วยความรักเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฟังคลิปนี้ซ้ำๆนะ เวลาที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ ท่องไว้ค่ะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นจริงๆนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ฟังซ้ำๆนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ